สวัสดีครับผมนะครับ Gamergame Channel ครับวันนี้เรามาดูเด็กปัญญาอ่อนเล่นกันนะครับ <laughs> รอสักครู่ครับเดี๋ยวพวกเขาไปล้างตีนก่อนไปเดี๋ยวเราว่าไปตอนพวกเขามาเลยครับ วิ่งมาแล้วครับหนึ่งคนกันไฮโซ Channel ครับ เหลือ X Code เอ้ยไม่ใช่ครับเออใช่ครับเหลือ SCB Channel ครับ โอ้ยหนอ มาอย่างมากครับ คุณครับเป็นไรครับ มาครับดูเด็กปัญญาอ่อนเล่นครับ ไอ้สองคนนี้ก็น้องผมเอง สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
บอกเปียกไหมอ่ะบอกเปียกไหม บอกเปียกไหม แล้วครับเขาเริ่มเล่นกันแล้วครับ เอาใหม่สิครับ มันมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย เขาเล่นอะไรกันครับดูครับ ดูครับ การเล่นแบบขั้นเทพครับ ถ้ามาในของคุณ เป็นไรครับ
ตัวไม่เก่ง
การครับจะเริ่มเล่นพี่ลีอีกแล้วครับ
การจะพึ่ง การ ตามมา คุณเข้าไปวิดีโอครับ
โอ้อัดไป2 นาทีแล้วครับคุณเพิ่งรู้เหรอ
อัดต่อ
โอ้โห
ไม่อัดไม่ครับอัด
อัดไป2 จะ 3 นาทีแล้วแหละครับคุณ กล้องมืดๆว่ะ เล่นอีกแล้วมาเล่นแล้วเล่น
โอ้ ยอากาศย ผมต้องลงรถของคุณ SC
เราจะเปลี่ยนวันลงคลิปนะครับเอาไปเป็น3 4 <laughs> เราจะเปลี่ยนวันลงคลิปเป็น4วันกันแล้วกันนะครับ จะลงวัน ไหนวะ ลงวันเสาร์อาทิตย์ ลงวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ วันศุกร์แล้วก็วันพฤหัสนะครับเสาร์อาทิตย์พฤหัสศุกร์นั่นเองครับโอเคครับ นี่ครับ4วันครับเสาร์อาทิตย์พฤหัสศุกร์ ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
อย่าเพิ่งลาครับอย่าเพิ่งลา
ยังก็ได้ ดูเด็กปัญญาอ่อนมันเล่นกันก่อนครับ เพลินๆโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเลยโอ้ยแล้วรถมันไม่มี
โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับ อย่าเพิ่ง
เอาไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับจะมีคลิปแกล้งน้องอะไรมาอีกหรือว่าจะมีคลิปปัญญาอ่อนอะไรมาอีกก็ลาก่อนบ๊ายบายครับกดไลค์กด Subscribe ด้วย